ลุงกฤษ
กูสงบแล้ว แต่พวกมึงยังมารังควานกูอีก ถ้าอย่างนั้นก็ได้ พวกมึงแสมาหาเรื่องกับกูอีกนะเว้ย
ลุงกฤษไหวหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไร
งั้นเรารีบหนีกันก่อนดีกว่าครับ
เดี๋ยวก่อน ไปห้องใต้ดินก่อน ไป
ลุงกฤษจะทำอะไรครับ
ฉันเตรียมทุกอย่างมาเพื่อวันนี้นั่นแหละ
ลุงกฤษลุงกฤษ ลุงกฤษแข็งใจไว้นะครับ ไหวไหมครับไปครับ แข็งใจหน่อยนะครับ ระวังนะครับ
ได้ครับ มันหนีไปได้ครับ
อโหสิให้กูด้วยนะ ถ้าพวกมึงไม่ตาย กูต้องตาย
อยากรู้ความจริง สิ่งที่เธอคิดอยู่ ในสายตาเธอนั้นสื่ออะไร บอกกันให้รู้ ลึกลงไปข้างใน ขอให้เธอได้มีฉันอยู่ แต่ไม่รู้จะมีบ้างไหม เป็นความลับที่เธอซ่อนไว้ในสายตา รู้หรือเปล่าว่าในใจฉัน